พาทัวร์ของเด็ดศูนย์เทเวศร์จะมีอะไรกันบ้างตามมาเลย ใครที่ยังไม่เคยกินยำของร้าน เอ็ม ซี ที Shop แสดงว่ายังมาไม่ถึงศูนย์นี้ ขอบคุณค่ะ แต่นอกจากยำแซ่บๆแล้วก็ยังมีขนมจุกจิกและสารพัดของเบ็ดเตล็ดให้เลือกช็อป ทั้งปากกาดินสอแล้วก็ยางลบ หรือใครลืมปริ้นงานก่อนเข้าเรียนไม่ต้องตกใจ ที่นี่มีบริการปริ้นเอกสารทั้งขาวดำและสี ไม่ว่าด่วนแค่ไหนก็ทันแน่นอน นอกจากนี้ที่ราชมงคลพระนครศูนย์เทเวศร์ก็ยังมีตู้เต่าบินให้สายหวานเลือกจิ้มเมนูตามใจชอบ หรือใครชอบตู้กดก็ยังมีตู้อื่นๆ ให้เลือกซื้อขนมแบ่งกับเพื่อนก็ได้นะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่อยากทานมื้อจัดหนักจัดเต็ม ตอนนี้โรงอาหารของเรากำลังเร่งปรับปรุงอยู่ ถ้าเสร็จเมื่อไหร่เราจะมาอัปเดตความจึ้งปัวปังให้ทุกคนได้ชมกันนะ ศูนย์ต่อไปจะเป็นศูนย์ไหนก็ติดตามไว้เลย